ครับเข้ามาถึงนะครับ ก็จะนัดพบกับ ชุด นะครับชปที่จะพบเจอนะครับ วัตถุต้องสงสัยนะครับแต่สิ่งที่ชุดจะต้องปฏิบัติก็คือเราจะต้องทำตามขั้นตอนที่อาจารย์ท่านได้พูดเมื่อเช้านะครับ 3D 5C นะครับพวกท่านต้องทำนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เมื่อเช้านะครับบางคนก็ถ่ายรูปไปแล้วนะครับ ก็ผมก็จะเข้าสู่ในขั้นตอนกระบวนการซักถาม มันก็จะอยู่ในข้อมูลเหล่านั้นก็จะอยู่ใน 3D 5C นะครับขออนุญาตครับหัวหน้าชุดเจอวัตถุต้องสงสัยเป็นลักษณะแบบไหนครับ ก็จะเป็น D แรก description นะครับ รายละเอียดอะไรต่างๆ ก็หัวหน้าชุดก็ต้องโต้ตอบกับเจ้าหน้าที่ EOD นะครับ กรรมการเขาก็จะดูครับเป็นลักษณะครับ
ครับ ลักษณะทรงกระบอก อยู่ข้าง ลักษณะมีสายไฟลากยาวประมาณ 40 เมตร จากขอบถนนเกียน
ครับ
ครับ
คนที่พบเห็นคนแรกนี่ใครครับ
เป็น หัวหน้า ส่วนโจมตี
หัวหน้า
2ครับ
เข้าไปเห็นใกล้ขนาดไหน
จึงเกิดพบจากสิ่งบอกเหตุบริเวณถนนคาดว่าจะเป็นหลักเลงจากนั้นทำการพิสูจน์ทราบไปออกห่างจากถนนประมาณ 70 เมตร และตรวจพบ ปลายสายไฟ
ปลายสายไฟแล้วได้ ข้อมูลที่เห็นเนี่ยมีการได้มีภาพถ่ายไหม
ยังไม่ได้เข้าไปใกล้ตอนนี้ควบคุมปลายสายไว้และมองอยู่จากระยะไกลครับ
อ๋อ แล้วตอนนี้เรากั้นเขตกั้นพื้นที่ ไว้ขนาดไหน
ปิดถนนระยะห่างจากรัศมีระเบิดประมาณ 150 เมตร
ครับเห็นไหมครับพอเวลาผมถามไปปุ๊บมันก็จะไล่ไปเรื่อยในเรื่องของระยะห่างการกั้นเขตกั้นคนการควบคุมพื้นที่มันก็จะอยู่ในสิ่งที่ผมถามไปนะครับโอเคผมถามข้อมูลเหล่านี้ไปปุ๊บพวกท่านก็ ตอบกลับมานะครับตอบกลับมามันก็จะเข้ากับ 3D 5G สิ่งที่ชปต้องปฏิบัตินะครับ สมมุติว่าผมถามรายละเอียดจนครบหมดแล้วนะครับพวกท่านให้ข้อมูลผมครบมาหมดแล้วนะครับ EOD ก็จะเข้าทำการปฏิบัตินะครับผมก็จะแจ้งว่าโอเคระยะที่คุณ ควบคุมพื้นที่ไว้กั้นเขตกั้นคนอพยพคนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับมีข้อมูล confirm มาเลยเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็ควบคุมหมดแล้วนะครับ EOD ก็จะขอเข้าทำการ นิรภัยยังวัตถุต้องสงสัยนะครับ EOD ก็จะเข้าทำการนิรภัยนะครับตรงนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของ EOD ไปนะครับนี่ก็เดี๋ยวผมก็จะ บริเวณโดยรอบมีอะไรไหมครับอันนี้ผมก็จะเพิ่มเติมถามไปนะครับแล้วแต่กรรมการท่านจะถามนะครับบริเวณโดยรอบมีอะไรเพิ่มเติมไหม นะครับมีประชาชนอะไรอยู่บ้างไหม
ไม่มีประชาชนอาศัยอยู่
ไม่มีประชาชนอาศัยอยู่
เป็นป่าพง
บริเวณ ครับบริเวณสองข้างทางพบสิ่งบอกเหตุมีอย่างอื่นอีกไหมนอกจากที่เจอตรงนั้น
มีเท่าที่รายงานให้ทราบ
โอเคครับก็โอเคครับเดี๋ยวผมนะครับจะ ขออนุญาตปรึกษากับทีมนะครับทีม EOD นะครับเดี๋ยวจะให้หมายเลข1นะครับเข้าทำการ เก็บกู้ทำการนิรภัยนะครับก็เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวปรึกษาทีมเสร็จแล้วก็จะแจ้งอย่างหัวหน้าชุดแล้วก็ให้หัวหน้าชุดรายงานต่ออีกทีหนึ่งนะครับ สมมติว่าผมก็ปรึกษากับทีมนะครับ โอเคตกลงใจกันเรียบร้อยแล้วว่าจะเข้าปฏิบัติด้วยวิธีนี้นะครับ EOD ก็ต่อไป EOD จะขออนุญาต เข้าทำการนิรภัยวัตถุต้องสงสัยนะครับ
ครับ
ก็ EOD ก็จะไป